ตำนานญี่ปุ่น อาเมะคุโระ โนะ ฟุเดะ พู่กันแห่งฝนดำในหมู่บ้านฮิการะอันเงียบสงบลึกเข้าไปในภูเขาของจังหวัดยามานาชิมีตำนานหนึ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่จะเล่าขานกันเบาๆยามฝนตก ตำนานของอาเมะคุโระ โนะ ฟุเดะหรือพู่กันแห่งฝนดำ พู่กันโบราณที่ว่ากันว่าไม่ได้ใช้หมึกธรรมดาหากแต่ดูดกลืน เงาแห่งจิตวิญญาณ เป็นหมึกแทนจุดเริ่มของตำนาน มีเรื่องเล่าว่าพู่กันนี้เคยเป็นสมบัติของจิตรกรพเนจรชื่อว่าโคซาบุโร่ในยุคเอโดะเขาเร่ร่อน จากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งวาดภาพ ให้ขุนนางหรือวัดเพื่อแลกกับอาหารและที่พักแต่โคซาบุโร่มีชื่อเสียงแปลกประหลาดทุกภาพที่เขาวาดจะมีเงามืดเล็กๆซ่อนอยู่ในมุมใดมุมหนึ่ง และไม่นานหลังจากนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับภาพนั้นมักจะหายตัวไป หรือพบศพในสภาพที่เหมือนกำลังหลับอยู่ในฝันร้ายวันหนึ่ง เขาไปถึงหมู่บ้านฮิการะในช่วงฝนตกหนักเขาขอพักในวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง พระอาวุโสที่นั่นชื่อว่าจูเรนยินดีให้ที่พัก แต่สังเกตได้ถึงกลิ่นวิญญาณที่ติดมากับพู่กันของโคซาบุโร่ พระจูเรนพยายามเตือนแต่โคซาบุโร่กลับหัวเราะพร้อมกล่าวว่า พู่กันนี้มีชีวิตของมันเองมันเลือกสิ่งที่ต้องการจดจำและลบสิ่งที่ควรถูกลืมไปในคืนสุดท้ายนั้นมีเสียงฝนตกแรงราวพายุและรุ่งเช้าโคซาบุโร่หายไปเหลือไว้เพียงพู่กันสีดำวางอยู่หน้าแท่นพระเส้นขนพู่กันเปื้อนสิ่งที่ไม่ใช่หมึกแต่คือสีดำสนิทเหมือนหยดน้ำฝนที่กลั่นจากเงาคำสาปของพู่กันว่ากันว่าหากใครได้พู่กันนี้มาและใช้เขียนชื่อใครลงบนกระดาษภายใน7 วันฝนดำจะตกลงในพื้นที่นั้น และผู้ที่ถูกเขียนชื่อจะค่อยๆถูกลบออกจากความทรงจำของ ผู้คนเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่มาก่อน แม้แต่ในภาพถ่ายหรือทะเบียนบ้านทุกอย่างจะเปลี่ยนตามไปด้วย ผู้เดียวที่จะจำได้ว่าคนคนนั้นเคยมีชีวิตอยู่คือคนที่ใช้พู่กันปัจจุบันมีเรื่องเล่าในเว็บบอร์ดใต้ดินของญี่ปุ่นว่ามีนักเรียนหญิงมัธยมปลายคนหนึ่งในยามานาชิได้พู่กันโบราณมาจากร้านเก่าแห่งหนึ่งในช่วงฝนตกเธอใช้พู่กันนั้นเขียนชื่อคนที่รังแกเธอและไม่นานเด็กคนนั้นก็หายไป ทุกคนจำชื่อเขาไม่ได้แม้แต่พ่อแม่ข้อความสุดท้ายในบล็อกที่เธอเขียนไว้มีเพียงประโยคเดียว ตอนแรกก็ฉันแค่เขียนเล่นแต่ตอนนี้ฉันหยุดไม่ได้คำเตือน หากคุณเจอพู่กันเก่าที่มีขนสีดำแปลกตาในวันที่ฝนตกหนักอย่าเก็บมันมาอย่าใช้มัน เขียนชื่อใครและอย่าแม้แต่จะคิดถึงคนที่คุณอยากลืมขณะถือมันอยู่ เพราะบางทีพู่กันนั่นอาจจะกำลังฟังอยู่